สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะเป็น Ice Barrier นะครับ ตอนนี้เริ่มก่อนนะ มือแรกครับ ของค่อนข้างครบนะ แต่ว่าไม่มีชีนิ้วครับ แต่ว่าถ้าเกิดโดนชีนิ้วขึ้นมา หรือว่าโดน hand trap เทียบ ไม่ใช่แม็กซีครับ เราก็ยังปรับไปต่อได้แบบ2-3ก๊อกเลยนะ ตรงนี้มือแรกครับ มีเป็นแม็กซีนะ มีเป็นมิลเลอร์เมดครับ มีป้าด้วย แล้วก็มีนกครับ แล้วก็ไอเจนะ ตรงนี้เราจะเล่นได้เป็นท่าที่เป็น ป้าคู่กับการ์ดหนึ่งใบใช่หรือป้าคู่กับมิลเลอร์เมดก็ได้ หรือจะมีนกครับ แล้วก็มีไอเจนู่นนี่นั่นนะ เล่นต่อท่าเยอะแยะ ตรงนี้เริ่มก่อนครับ เดี๋ยวเริ่มเลย เม็ดหนึ่งครับ ถ้า safe นะครับ ลงป้าเลยครับ ลงป้าปุ๊บเดี๋ยวป้าทิ้งโม่นู่นนี่นั่น ตรงนี้ฝั่งข้าเป็น shifter ครับ แย่ชะมัดนะ อันนี้มันจะกลายเป็นแบบ ถ้าเปิดเยอะแต่ว่าเล่นอะไรไม่ได้ครับ เพราะว่า deck เรามันจะต้องโม่ลงหลุมไปก่อนใช่ไหมแล้วค่อยชุบขึ้นมา หรือว่านู่นนี่นั่นนะ ตรงนี้โดนเป็น shifter ครับ ค่อนข้างยากลำบากนะ แล้วว่าเป็นเราเริ่มก่อนด้วยใช่ไหม แม็กซี่ครับมันโยนไม่ได้นะ เพราะปกติถ้าเกิดโยนแม็กซี่โยน shifter ปุ๊บเนี่ยแม็กซี่มันโยน chain ได้ใช่ไหมแล้วก็จะได้ผลอยู่ แต่ว่าเป็น turn เราครับโยนไว้ก็ไม่มีประโยชน์อะไร ก็ช่วยไม่ได้นะ เราก็เล่นเท่าที่เรามีครับ ตรงนี้มิลเลอร์เมคครับ ตกไปเลยนะ เอฟเฟกของป้านี่ก็ไม่ใช้ครับ เพราะมันต้องทิ้งมือลงหลุมใช่ขาดทุนเกินไป ตรงนี้เรามีนกครับ นกเห็นเพื่อนอยู่สเปรย์แล้วก็ชุบเพื่อน หรือสเปรย์เพื่อนจากมือได้ ตรงนี้เราสเปรย์ปุ๊บเราไม่ต้องทำอะไรเพิ่มนะครับ เพราะเดี๋ยวจะเสียของมากเกินไป เรา synchro 10ดาวเลย ตั้งเป็นแลนเซียครับ ตรงนี้เราก็ผ่านเลยครับมีแลนเซียคู่กับแม็กซี่ครับ น่าจะพอทำอะไรได้บ้าง แต่ว่าลืมไป ตอนนี้ติด shifter อยู่นะจน turn หน้าครับ เพราะงั้นแม็กซี่ช่วยอะไรไม่ได้ครับ ยังดีครับที่มีแลนเซียนะ เพราะว่าแลนเซียมัน ถ้าเขาสเปรย์เราได้ spam board ไปเรื่อยๆใช่ไหม ถ้าเกิดแลนเซียออกจากสนามครับ ตรงเนี้ยมันไม่ได้แคร์ครับว่ามันจะต้องออกจากสนามไปอยู่ที่ไหนนะ ขอแค่ refill ด้วยการ์ดฝั่งข้าม ยังไงเราสเปรย์ทิชูล่ามาแก้บอร์ดแน่ๆนะ ตรงนี้ก็วัดแล้วกันครับว่าเขาจะไม่โหดร้ายจนเกินไป เสร็จปุ๊บเราก็ผ่านเลยครับ ไม่มีทำละ เมนหนึ่งครับ โอ้คาชานะ ก็ตามสูตรนะ โดน shifter ก็ต้องโดนคาชาครับ เป็นคาชายังไม่แย่ถ้าโดน shifter นะ shifter นี่แย่มากๆ อุตส่าห์มีแม็กซี่ด้วยนะ normal ครับเป็นไลท์ฮาร์ดนะ ไม่แน่ใจว่ามือจะไม่ค่อยดีหรือเปล่า เพราะต้องลงไลท์ฮาร์ดมาก่อนครับ อันนี้เขาจะเสีย summon ด้วย แล้วก็จะสเปรย์เพื่อนตามมาไม่ได้ครับ แต่ว่า มีคาชาเบิร์ดครับ จะสามารถสั่งสเปรย์ได้ทีหนึ่งนะ ตรงนี้ ไลท์ฮาร์ดครับเขาก็จะมีรีมูฟใช่ แล้วก็ปรับดาวนู่นนี่นั่นนะ โอ้เป็นเฟนเรียด้วย ซึ่งแปลกมากนะ ปกติตามหลักมันจะต้องเป็น ยูนิคอร์นหรือเปล่า เพราะเดี๋ยวชุบยูนิคอร์นมา search เวทแปลงร่างเพื่อนใช่แล้วค่อยแปลงเป็นเฟนเรียมาทีหลัง น่าจะได้ full น่าจะบอร์ดน่าจะใหญ่กว่านะ รีมูฟ3ใบครับ อันนี้ก็พอได้นะ เพราะพวกนี้มันไม่ได้ใช้เลยมากมายอยู่แล้ว เอฟเฟกของคาชาเบิร์ครับก็สั่งสเปรย์คาชาใน move zone หรือในหลุมขึ้นมาได้ ตัวนี้ฝั่งข้ามสเปรย์มอนครับ เราก็เล่นเป็นแลนเซียเลย อีกอย่างหนึ่งเวลาเจอพวก คาชาเนี่ยครับแย่มากๆนะ เพราะว่าแลนเซียครับที่มันออกจากสนามครับด้วยท่าอะไรก็ได้ครับ ก็คือถ้าเกิดโดนพวก คาชาเนี่ยรีมูฟครับ มันจะรีมูฟคว่ำนะ ก็คือมันจะไปคว่ำอยู่ใน รีมูฟโซนครับ ซึ่งตอนมันออกปุ๊บเนี่ยมันจะไม่รู้ว่าเป็นใครละทีนี้เราจะไม่ได้ใครกลับมาเลยนะ อันนี้ขาดทุนแบบยับยับเลย เฮ้ยสเปรย์ครับเราก็ เขาต้องเลือกรีมูฟหนึ่งตัวนะเราก็ตัวที่แบบ เก่งๆนิดนึงแล้วกันเอาเป็นไลโฮครับถ้าเขาจะเล่นต่อหรือเขาจะทำอะไรครับเขาต้องทิ้งมือใช่ไหม ก็คือถ้าเกิดเขาอยากจะเคลียร์ไอ้หมอนี่เขาก็ต้องใช้เฟเรียรีมูฟถ้าเกิดเขารีมูฟไลโฮปุ๊บเราก็จะเหลือแลนเซียไว้เล่นต่อแต่ถ้าเกิดเขารีมูฟแลนเซียปุ๊บเนี่ย เราก็น่าจะพอทำอะไรได้บ้างครับเพราะเดี๋ยวแลนเซียจะบิดไอ้ตัวนี้ตั้งกันนะแล้วเขาก็จะตีเราต่อไม่ได้อะไรประมาณนี้ เอฟเฟกของเฟเรียครับรีมูฟ จะรีมูฟครับทิ้งมือหนึ่งใบก่อนเลยเขารีมูฟแลนเซียนะ โอ้เป็นนิบิลูนะ ดีเลยที่ไม่โดนถ้าเกิดแบบว่าเราไม่ติด shifter อย่างเงี้ยคือโดนแน่ๆนะนิบิลูเนี่ย ตัวนี้ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ครับเอฟเฟกต์แลนเซียนะไปรีมูฟคว่ำในหลุมครับอดเลยนะ แล้วก็เพจครับจะ search ต่อนะบังคับทิ้งมือ ทิ้งไปค่ะทิ้งเป็น search นักรบนะแล้วก็ได้ผลของ shifter ครับการ์ดทุกใบที่ไปหลุมไป move zone แทนนะเขาก็จะของก็จะไป move zone เยอะๆนั่นแหละ โอ้บิ๊กไอนะบิ๊กไอนี่ก็ค่อนข้างแย่นะเพราะว่าไลโฮนี่จะกลายเป็นทำพิษกับเราละเพราะพอเขาถอดปุ๊บเนี่ยแล้วยึดไปเนี่ยเอฟเฟกต์มันก็จะเกิดกับเราเหมือนกันครับถ้าเกิดเราก็เป็น opponent ใช่ไหมล่ะเล่นการ์ดเนี่ยเล่นเอฟเฟกต์มอนบนสนามเราต้องทิ้งมือเหมือนกันนะซึ่งแย่มากๆอย่างดีนะที่เรามีไอเจครับไอเจเล่นบนมือนะไม่เล่นบนบอร์ด โหเลยจะเสื้อ โอเคแล้วก็ทิ้งทวนครับก็ถ้าแบบข้ามเล่นเอฟเฟกต์มอนก็ต้องทิ้งมือนะทิ้งเป็น ไอไดโนเลสเลอร์ครับก็ถือว่าน่าจะคุ้มอยู่หรือมั้งไอ้นี่เราค่อยหาทางเคลียร์แล้วกันเนาะ บิ๊กไอยึดไปตีไม่ได้ครับแล้วก็ไม่เจ็บ damage นะตัวนี้เขาผ่านเลยเข้าเธอครับ ตัวนี้ ปัญหาจะยุ่งยากโอ้โหจั่ว ตัวเล่นก็มี2ตัวเหมือนเดิมนะยังพอได้นะเพราะว่าไอ้นี้เล่นในหลุมใช่ไอ้นี้เล่นบนมือปัญหาคือเราต้องเคลียร์หมอนี่ก่อนครับไม่งั้นเดี๋ยวเสียมือเยอะเกินไปอุตส่าห์จุ่ม hand trap มานะส่วน บิ๊กไอเดี๋ยวค่อยหาทางจัดการมาแล้วกันปัญหาจริงคือคาชาเบิร์ครับเพราะว่า คาชาเบิร์จะมาสั่งชูโพนี้ได้เรื่อยๆใช่ปะล่ะเพราะงั้นตรงนี้ถ้าเกิดเป็นไปได้อะมันควรจะเป็นทิชูล่าซีโร่ใช่ไหมรีมูฟ3ใบเดี๋ยวลองดูนะว่าจะไปถึงหรือเปล่าแต่ว่า มือนี้ไม่น่าได้นะจูอุระขึ้นมา ขั้นแรกครับเป็นไอเจก่อนเลย โม่เด็กครับทิ้งเด็กครับจากมือแล้วก็สเปรย์ตัวเอง ถ้าโทเค็นนะอันนี้มัน active บนมือทั้งหมดเลยก็เราจะไม่โดนไลโฮดิสมือ เด็กครับ search หนึ่งใบ ตัวนี้ search เป็นป้าครับเดี๋ยวเราจะต้องตีหมอนี่ทิ้งไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะว่า มือเราต้องเก็บไปใช้นะ synchro ครับ ออกเป็น ไอเจครับ ไอเจนี้ก็น่าจะพอช่วยได้นะเวลาเจอพวกคาชาเลยครับมันน่าจะการโดนรีมูฟได้นิดนึง ตัวนี้ battle เลยครับเคลียร์ไลโฮก่อนครับเพื่อ save มือ เพราะเดี๋ยวเวลาเราเล่นป้าเนี่ยป้ามันต้องทิ้งมือค่ะถ้าเกิดไลโฮอยู่ครับเราจะเสีย2ใบเพื่อเล่นของอะซึ่งแพงเกินไปไอ้พวกนี้ค่อยหาทางจัดการมัน ไม่สองครับเราเป็นป้าเลยเอฟเฟกต์ป้าครับทิ้งมือ ด้วยความที่ deck เขาเป็นคาชานะก็ถือแม็กซี่ไว้ดีกว่าส่วนอุราระก็ช่างมันละกันเขาเล่นน่าจะเสร็จละสเปนกครับ นกเมื่อลงบอร์ดก็ชุบเพื่อนได้ตัวหนึ่ง ชุบเป็นเด็กครับ เอฟเฟกต์เด็กเลย ได้2ตัวนะ อันนี้บอร์ดมันเต็มนะจริงๆมัน ลืมนึกไปถ้างั้นอ่ะเอาไอเจดลงข้างบนดีกว่านะแล้วตอนนี้ไม่ต้องเล่นไอมาริเซตจะได้3ตัวแล้วเราขึ้นของเราได้เต็มที่ ตรงนี้ผิดนิดหน่อยนะครับก็เลยอดเล่นเป็นตัวใหญ่ครับเพราะงั้นเดี๋ยวเราเล่นเป็นทิชูล่าตัวเล็กก็แหละรีมูฟปุ๊บแล้วเดี๋ยวไอเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยใช้ ไอเจจัดการเอาเฮ้ยตัดบอร์ดตัดมือตัดหลุมครับ หลุมเอา shifter ไปมันไม่เหลือใครละแล้วก็มือครับ ได้เป็นยูนิคอร์นนะดีมากๆครับตรงนี้ถ้าเกิดเขาจั่วมาไม่ได้ดีมากเกินไปครับเขาจะต้องใช้เฟกคาชาเบอร์ชาและเฟกที่สั่งสเปรย์ จากรีมูฟโซนครับมันขึ้น chain นะพอขึ้น chain ปุ๊บเราใช้เอฟเฟกของไอเจครับ รีมูฟทิ้งเลย chain ซ้อนแล้วก็รีมูฟไปที่ chain ด้วยทิ้งไปเลยแล้วก็เวทต่อเนื่องครับถ้ามันไม่อยู่บนบอร์ดตอน resolve มันก็จะไม่ได้เลยนะก็น่าจะพอใช้ได้อยู่ เสร็จปุ๊บเราก็ผ่านเลยครับไว้เคลียร์ต่อตอนหน้า ตอนนี้ด้วยความที่เป็นไอ คาชานะอย่างที่บอกครับแม็กซี่มีก็โยนไปเลย โอ้ชีนิ้วนะก็ช่างมันครับไม่ได้เดือดร้อนอะไรอยู่ละ อันนี้กลายเป็นว่าดีนะเพราะถ้าเกิดเขาจั่วเป็นคาชาสักคนครับแล้วสเปรย์ลงมาทีนี้จะวุ่นวายนิดนึง ตัวชี้ไปกระชาใหม่ครับไม่เดือดร้อนอยู่แล้ว แล้วก็ทีนี้ใบสุดท้ายครับ main phase effect เลยจะสั่งสเปรย์ครับ จะสั่งสเปรย์ chain 1เราใช้ไอเจครับ chain 2ทั้ง turn นี้ monster ของเราจะไม่โดนรีมูฟแล้วก็ไม่ถูก ride จาก effect การ์ดนะแล้วก็ถ้ามัน chain ต่อจากใครครับรีมูฟไปนั้นทิ้งเลย resolve ครับ ไอ้เราก็รีมูฟไอเวทที่ทิ้งพอเวทปุ๊บไม่อยู่ตอน resolve ครับมันก็ไม่ได้อะไรนะทีนี้เขาจะบอดโล่งครับเข้า turn เรายังไงเราย้ำได้เต็มที่อยู่แล้วเพราะว่าของในหลุมเราก็ไม่มีใครนะเดี๋ยวลุ้นจั่วแล้วกัน เรียบร้อย ก็ประมาณนี้นะเวลาเจอ shifter turn แรกครับมันก็จะเหนื่อยหน่อยๆนะเพราะว่า deck เราเป็น deck combo ที่ต้องแบบวนของในหลุมอะไรเงี้ยมันต้องโม่ก่อนแล้วค่อยเล่นนะมันก็จะลำบากหน่อยๆและช่วงนี้แปลกๆครับเจอคาชาบ่อยมากนะเหมือนมันจะวนกลับมายังไงก็ไม่รู้ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมเดี๋ยวไปดู lead deck ฝั่งข้ามนะครับ อันนี้ก็เป็น lead deck ของ deck คาชาเมื่อกี้ครับก็เป็นคาชาน่าจะเป็นที่เขาเล่นๆกันนะแล้วก็มีนี้ด้วยตัวประหลาดครับไดโนเลเซอร์ครับตามหลักตัวนี้เก่งมากๆนะมอน2006ครับสเปรย์ได้และได้ยิงการ์ด1ใบด้วยตัวเนี้ยโคตรเก่ง7ดาว ก็เดี๋ยวดู main deck ครับใบแรกเป็นแม็กซี่2นะอุลาร่า2ครับ ไลท์ฮาร์ด shifter นะไอ้นี่นี่แสบสุดๆไดโนเลเซอร์ครับ2ใบเฟนเลียยูนิคอร์นมีออกด้วยแล้วก็เป็นสแกโค ทิลาเมนนิบิลุอันนี้ก็ถือว่าโชคดีไหมที่โดน shifter ครับถ้าไม่โดน shifter ครับเราโดนนิบิลุแน่ๆนะ ก็อาจจะดีก็ได้มั้ง เซนนรบครับมีพัดด้วยแล้วก็เป็นไหลวงครับ เวสเปเพื่อนพัดใหม่ฟิลคาชาคาชาเบิร์ด ชีนิ้วชี้ดาบอิมเปอร์3ครับแล้วก็บิ๊กแบงแล้วก็กระดักชุบเอ็กต้าก็เมโนเดนนี่ใส่มาเล่นอะไรอ่ะ ไม่แน่ใจนะน่าจะใส่มามูฟเฉยๆแล้วมั้ง เล่นบาลอนด้วย ซอโซครับแล้วก็บิ๊กไอครับเมื่อกี้ก็เอาเรื่องนะดีนะมือเราค่อนข้างใช้ได้ไม่งั้นต้องเสียมือจะลำบาก มีเลไอด้วยตัวยิง life แล้วก็ดาวเทียมครับคาชาตัวใหญ่สุดแล้วก็เป็นลิงคุยโบก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับคาชานะครับเดี๋ยวไปดูไลท์2ต่อครับ อันนี้ก็เป็นตาที่2นะครับตอนนี้ก็มือใช้ได้นะแต่ว่าไม่ค่อยดีตรงที่ ไอ้เนี่ยวินโอเวอร์เนี่ยบางทีมันก็ลำบากนะเพราะถ้าเกิดมาขึ้นมาเนี่ยมาช่วยให้เราเล่นต่อได้ก็จริงใช่ป่ะแต่ว่า เราใส่มาใบเดียวครับแล้วมันใช้ได้ once per turn ด้วยถ้าเกิดเราใช้แล้วปุ๊บเนี่ยแล้วเราแบบดันมีช็อตที่จำเป็นต้องใช้ครับมันก็จะลำบากนิดหน่อยนะก็เดี๋ยวต้องลองดูครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็มีเวท search ด้วยดีมากครับมีนกกับน้องสปีกเกอร์ครับตัวนี้เราก็ขึ้น10ดาวได้ง่ายๆเลยใช่ป่ะแล้วก็มีเป็นอุราระด้วยตัวนี้เริ่มก่อนครับเดี๋ยวเริ่มเลย ไม่หนึ่งครับใช้เวท search นะเช็คอุราระก่อนเพราะว่าถ้าเกิดโดนตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเราลงน้องผู้หญิงไปสปีกเกอร์แล้วก็วินโอเวอร์เปลี่ยนไปใครสักคนครับแล้วเดี๋ยวเล่นเป็น combo ที่คู่กับนกก็ได้ ตัวนี้ search ได้ครับเราก็ search ตัวฟรีมาก่อนนะเป็นป้าครับ ลงป้าเลยเอฟเฟกป้าครับ ทิ้งมือ โอ้โหก็ว่าอยู่ว่าตอน search มัน chain อะไรนะถ้าโดนตรงนี้จะซวยครับเพราะว่าเราจะเสียมือฟรีๆเลยนะ รีโซครับ ไม่เป็นไรครับไปต่อนะใช้เป็นวินโอเวอร์ครับ เปลี่ยนป้าไปเลยเพราะว่าตรงนี้เราเดี๋ยวเราสเปรย์นกอะไรเล่นต่อได้สเปรย์เป็นมิลเลอร์เมครับแล้วก็เฟกนกเลยสเปรย์ เอฟเฟกของมิลเลอร์เมครับทีบิวนะแล้วก็สร้างโทเค็นครับตอนนี้เดี๋ยวตั้งบอร์ดก่อน3ตัว แล้วก็ไปต่อครับคอรัลดากอน แล้วก็เฟกเด็กครับ ตกหลุม search ซึ่งปกติครับถ้าไปตาม combo ตอนนี้เราต้อง search ไอวินโอเวอร์ใช่แต่วินโอเวอร์ใช้ไปแล้วตอนนี้เรา search เป็นใบชุบมาก็ได้ ก็ใส่มาก็ได้ใช้หลายอย่างนะ ไปเลย ชุบ4ดาวหรือต่ำกว่าครับเรามีป้ากับสปิกเกอร์ใช่ไหมก็ชุบป้าขึ้นมาแล้วกัน ตัวนี้ไปต่อไม่ได้มากครับออกเป็นแลนเซียแล้วกัน ตัวนี้อย่างที่บอกครับไม่ค่อยดีนะแต่ว่ามันโดนจังหวะนี้มันก็แย่จริงแหละตัวนี้ไม่เป็นไรครับเรามีคอร์ลนะตกหลุมตัวหนึ่ง โอ้โจเก่งนะมีอุราระกับแม็กซี่ครับน่าจะพอช่วยได้บ้างปัญหาคือแลนเซียตัวเดียวจะเอาอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะ ตอนนี้กันไว้ก่อนครับดอเฟสแม็กซี่เลย โอ้ยฝ่าย chain มาเป็นสลัมเบอร์นะเป็นลูนิกครับสเปรย์เลยตัวนี้สเปรย์ปุ๊บเราก็จะมีเป็นแลนเซียนะเล่นได้อยู่ ดีโซครับ ตัวนี้ออกเป็น น้องผู้หญิงครับก็เดี๋ยวจะทิ้งมือใช่เป็นลูนิกครับก็ น่าจะเป็นลูนิกอะ เอฟเฟกเลย ทิ้งมือครับโอ้โหทิ้งเป็นวิดีโอเวอร์นะวิดีโอเวอร์ขึ้นมือแรกเหมือนกันครับอันนี้น่าจะเป็น deck ลูนิกที่ผสมกับ Ice Barrier ครับที่เขากำลังฮิตกันใน YouTube นะก็มีคนเล่นเยอะแหละก็เป็น deck ที่เก่งประมาณนึงครับและด้วยความที่เป็น deck ผสมครับมันต้องไปดูส่วนสัดส่วนนะว่าเขาใส่เวทเท่าไหร่และด้วยความที่ใน Master Duel ครับไอ้พวกเวทลูนิกมันโดนแบนไปเยอะนะทำให้แบบมันน่าจะเหลือของน้อยลงเยอะเลย แล้วก็ตรงนี้ครับ จริงๆอ่ะเราจะโยนตรงนี้เลยก็ได้ใช่ป่ะเพื่อที่จะขัดไม่ให้ฮูกินเอาเวมาแปะครับแต่ว่า คิดว่าเก็บไว้โยนตอนที่เขาจะจั่วดีกว่านะเพราะว่าถ้าเกิดเขามือเขาหมดเงี้ยมันก็น่าจะพอดีกว่านั้นและตรงนี้ครับด้วยความที่เป็น Runick ครับเราใช้เฟกของแลนเซียเลยสร้างสเปรย์ วิโซครับ ตัวนี้เดิมๆเราจะสเปรย์เป็นไอตัวไลโฮใช่ไหมเพื่อในเกตเฟกมอนแต่ตรงนี้ครับด้วยความที่เป็น Runick ครับเราเรียกเป็นเจเนอเรลเวนดีกว่าเพราะว่าเจเนอเรลเวนบอกว่าเวทกับดักที่ออกจากสนามฝั่งข้ามครับไป move zone ก็คือถ้าเกิดเขาใช้เวท Runick ครับแปะปุ๊บไป move zone เลย และของที่เขาจะยัดกลับมาครับมันจะมีน้อยลงเยอะเลยนะ แล้วเดี๋ยวตัวที่2ครับค่อยสเปรย์ใครสักคนมาช่วยก็ได้สเปรย์ขึ้นมา แล้วก็เจเนอเรลเวนครับ ลงสนาม search เวทกับดักขึ้นมือ ตัวนี้ก็ไม่เหลือใครแล้วครับเหลือแต่เหรียญนะเอาไว้ search หาของมาเล่นต่อ ไม่หนึ่งครับ อันนี้ก็ search เหมือนกันนะตรงนี้เรามีอูราก็จริงครับแต่ว่า ไม่น่ามีปัญหาอะไรเพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าเขาเริ่ม run เป็นตัว Ice Barrier ครับสเปรย์ปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราสเปรย์ไลโฮมาแล้วก็ตัดมือน่าจะพอได้นะ โอออกไปนี่ด้วยไอ้ตัวปัญหานะ เริ่มคิดถึงไลโฮสิ ตัวนี้ปรับฟิล์มมาก่อนเลย น่าจะกลัวโดนดิดมือนะแล้วก็เป็นเฮกซ่าครับ เฮกซ่าจะโม่ครับตัวเนี้ยเขาโม่ปุ๊บเนี่ยแล้วเดี๋ยวมันจะปรับดาวครับถ้าปรับดาวเนี่ย รู้สึกแปลกๆครับยังนึกไม่ออกนะว่าจะเป็นใครครับแต่ว่าคิดว่าน่าจะต้องโดนอะไรบางอย่างที่แบบที่จะกูไม่กลับแน่ๆเพราะงั้นเดี๋ยวใช้เป็นโอลาละกัน นี่เกเลย วิโซครับ โหโดนพัด นี่หนักจริง พัดนี่ ยึดมอนซะด้วยทีนี้แย่มากครับเพราะว่า ยึดแลนเซียไปครับแล้วเอฟเฟกที่ว่าออกจากสนามของแลนเซียครับมันจะต้องออกจากสนามโดยอยู่บนบอร์ดเจ้าของครับก็คือตรงนี้ถ้าเกิดเขาแบบเอามันไปต้มยำทำแกงครับเราจะไม่ได้ทีชูล่านะจะผิดแผนไปนิดนึงเลย โอ้ลิงทิ้งด้วยมีสปินครับสปินก็เรียก2ดาวนะ ตอนนี้แม็กซี่ยังติดอยู่ครับยังพอได้นะเพราะถ้าเกิดเขาเล่นต่อเงี้ยเราก็จะได้จั่วของมาเรื่อยๆ ตอนนี้สปินครับโม่2ดาว ก็โมเด็กนะตามสูตรเด็กตกหลุม search เป็นนกครับเพราะว่าเขาก็เหมือนเราครับไม่มีวิดีโอเวอร์นะและคิดว่า list ที่เป็น Runick ครับไม่น่าจะใส่เวทชุบ เอฟเฟกต์นกเลยสเปรย์ครับ จั่วป้านะยังดีครับป้าไปขอเล่นตาหน้าแล้วก็นกครับเมื่อน้องมาสเปรย์ชุบเพื่อน1ตัว ชุบเป็นเด็กขึ้นมาเราก็จั่วยับๆนะหาของมาเล่นต่อ ตาโทเค็นครับ แล้วก็ synchro เป็นไอปลาดีนะ ถ้าเกิดจะไม่ผิดครับไอ list ที่เป็น Ice Barrier ผสม Runick ครับเขาจะเน้นไปที่ไอปลาตัวนี้ครับเพื่อจั่วใช่จั่ว3แล้วก็เขาเล่าจั่ว4แล้วก็หาพวกเวท Runick มาแล้วก็จั่วต่อเป็นแบบจั่ว7ใบอะไรเงี้ยหาของเยอะๆนะ น่าเสียดายนะอุลาราใช้ไปแล้วแต่ว่า ถ้าไม่เกี่ยวตรงนั้นนะน่าจะหนักกว่านี้ จั่ว3ครับโอ้มีเวทด้วยเวทเซอร์ครับ แต่ก็ยังดีนะที่แบบ เรามีไอ้นี่ใช่ไหมเจลเวนครับไป move zone ทีนี้เขาจะเหลือเวท Runick ในหลุมแค่ใบเดียวมั้ง พอมีใบด้วยเขาจะเริ่มคิดผิดแล้วนะถ้าใช้ใบก่อนจะดีกว่านี้เยอะเลย ใบครับอาทิตย์นี้ก็หมดละลงหลุมเหมือนเดิม มีคอด้วย แล้วก็เอฟเฟกครับตัว3เลย แล้วก็มีน้องผู้หญิงครับสเปรย์นะยังดีนะที่แบบดาวมันไม่ลงครับลงปุ๊บก็ขึ้นเป็น9ครับไม่น่าจะมีใครจริงๆผ่านเลยนะเพราะพลังไม่ผ่านครับไอ้โดตัสจับตั้งการไปละมีเซต1ใบด้วยครับแล้วมือ3ใบ อย่างว่าครับพวกเวทรูนิกมันเหลือน้อยนะโอกาสโดนก็ไม่น่าจะมีเยอะเท่าไหร่แล้วก็ไอ้ปลาเนี่ยครับมันทิ้งมือยิงมอนเราไม่ได้นะเพราะว่ามีเวชชุบเลี้ยงไว้อยู่เวชชุบบอกว่าถ้าเรามี Ice Barrier 3ตัวหรือมากกว่าครับ monster Ice Barrier ของเราครับจะไม่รับผลเอฟเฟกจากเอฟเฟกของฝ่ายตรงข้ามที่สเปรย์แต่เด็กก็คือยิงได้ครับแต่ไม่ได้ถูกทำลายนะเก่งมากๆตัวนี้เข้าเธอครับเดี๋ยวเราหาทางจัดการดีกว่า โอ้โหไอ้นี่มาไม่ช่วยเลยละ ไม่เป็นไรเราจั่วไปเยอะตัวนี้ขั้นแรกครับเราสเปรย์นกใช่ไหมนกปุ๊บชุบ4ดาวครับโง่ๆเซ่อๆใครก็ได้ขึ้นมาแล้วทำบาลอนตั้งไว้ก่อนเผื่อเขา chain นู่นนี่นั่นครับบาลอนได้ช่วย negate ได้นะ โอ้ชี้นิ้วซะด้วยชี้ใครอะ ชี้เด็ก ตอนนี้ไม่กะเล่นเด็กอยู่แล้วครับเพราะเราจะชุบตัว4ดาวนะ ผมมีใบด้วยไอ้หมอนี่ของเยอะจริงๆ ก่อนน่าจะใบเจเนอเรลเวย์เหมือนเดิมแหละเพื่อกันไม่ให้การ์ดเขาไป move zone นะ resolve เลย โอ้โดนรีมูฟรัวๆอิมเปอร์ไม่เหลือแล้วแต่ไม่ได้ใช้ละอิมเปอร์อิวิลิแมท เฮ้ยสเปนกครับตามสูตร นกชุบ1ตัว ชุบเป็น4ดาวครับเดี๋ยวเราขึ้น10ตรงนี้นะ โอ้เวทยิง หรือจะเสื้อไอ้มอนี่ไม่เป็นไรเรามีอุลาระนะพอเขากดเทคจะจั่วปุ๊บเราใช้อุลาระตัดทีก็จบละ เพราะว่าจุดอ่อนสำคัญจริงๆของ deck ไอ Runick เนี่ยครับคือมันจะต้องได้จั่วครับถ้าเกิดมันไม่ได้จั่วเพราะเขาจะต้องเสียของแบบมากมายครับเพื่อที่จะอยากจั่วใช่ไหมอย่างเมื่อกี้เขาใช้แบบเละๆเทะ3ใบใช่ไหมเพื่อที่อยากจั่วครับถ้าเราตัดปุ๊บไม่ให้จั่วเขาจะเหลือมือแค่ใบเดียวละ เวลาเลย รีโซครับ เสร็จปุ๊บตรงนี้ดาวมันไม่ถึงนะครับเราก็ลิงเป็นม้าละกันนะม้าเดี๋ยวทิ้งมือครับมือเราเยอะละ ทิ้งมือเลย เตะหนึ่งใบกลับเข้า deck เตะเป็นฟิลนี่แหละเขาแบบเล่นใหม่นะเพราะมือแค่ใบเดียวครับเขาต้องมีเวทใช่แล้วก็มีใบหนึ่งเอาไว้ทิ้งเรียกฮูกินอะไรเงี้ยทำให้มือเขาเหลือน้อยมากๆ เสร็จปุ๊บเล่นต่อครับลงป้าเลยเอฟเฟกป้าครับ จะทิ้งมือนะใช้ป้าในหลุมรีมูฟแทนได้เราต้องเก็บมือไว้เล่นต่อ สเปรย์เป็นเฮกซ่าครับ เฮกซ่าโมเด็กนะเด็กตรงนี้ search ไม่ได้ครับ กดไปอย่างนั้นแหละ อ่ะตอนนี้เราได้ดาวมาแล้วเดี๋ยวเราค่อยหาทางไปต่อ ใช้เป็นเหรียญครับ ใส่เป็นผู้หญิงขึ้นมานะเพราะเดี๋ยวไอตัวไอเจครับเวลามันจะสเปรย์มันจะต้องทิ้งน้ำไอคู่นี้ใช้ไม่ได้ วินโอเวอร์ครับรีมูฟเก็บมอน Ice Barrier จากหลุมหรือ move zone ขึ้นมือได้ เก็บเป็นน้องผู้หญิงครับสปิเกอร์ แล้วก็สเปรย์สปิเกอร์ไปเลย เสร็จปุ๊บ synchro ครับ11ดาวทิชูล่าซีโร่ รีมูฟ3ใบครับไม่เล็ง ก็เหลือ spin ไปนะเพราะ spin ตั้งตีครับตีปุ๊บแบบ damage แรงๆตรงนี้ท่าสุดท้ายครับ ไอเจเลย ทิ้งน้ำ1ใบสเปรย์ แล้วก็ตรงนี้ครับตรงนี้ damage มันจะยังไม่ถึงนะมันแค่2,200 2,700ครับ แต่ว่าตรงนี้ด้วยความที่ได้เขาเป็น Runick ใช่แล้วเรามีการ์ดรีมูฟแบบมากมายนะ เราก็ synchro ครับ ออกเป็นซอโซ เอฟเฟกก็กดพลังแบบคาบนะแล้วก็เกมพลังมาโหฬารนะครับตรงนี้เซตนี้ชนะแน่นอนตีเลย ก็ไล่ damage นะเอาตัวใหญ่ตีไปก่อน ก็ประมาณนี้นะก็จุดตัดจริงๆก็คือที่เรามีอุระระตรงที่เขาใช้ Runick จะจั่วแหละเพราะเกิดเขาจั่วปุ๊บเขาจะมีของไปเล่นต่อเรื่อยๆใช่ป่ะมันก็เป็น deck ที่น่าจะเก่งใช้ได้แหละแต่ว่ามันก็แล้วแต่จังหวะนะก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมเดี๋ยวไปดู list ฝั่งข้ามนะครับ อันนี้ก็เป็น list deck ของ deck Ice Barrier ผสมกับพวก Runick นะที่ขับเขาล่ำลือกันตอนนี้นะโอเวสใส่เยอะมากนะมันเหลือเยอะขนาดนี้เหรอแต่ว่าอย่างว่าครับไอเว Dispel นี่กากนะแล้วก็ Golden Droplet นี่ก็กากคือกาก4ใบเลยเหลือใบเก่งๆไว้ใช้กับโดน limit ไปเยอะนะ ก็ดู main deck ครับใบแรกครับเป็นเฮกซ่านะแล้วก็เป็นดิซีดีว่าครับไอ้นี่ ถ้า normal สามารถ special มอนซีเซอร์เพน3ดาวหรือต่ำกว่าใครเป็นซีเซอร์เพนไอ้นี่เหรอ สเปรย์นี่ได้ก็ลงมาปุ๊บแล้วก็โม่นะโม่เด็กน่าจะเล่นต่อได้บ้าง แล้วก็แม็กซี่ครับ3ใบ มิลเลอร์เมด เวลา3สปีกเกอร์ไลโฮแล้วก็เป็นตัวนก เวเซอร์ครับก็อย่างว่านะเวเซอร์มันเก่งครับใส่มอนไม่ต้องเยอะก็ได้ขอแค่เวเซอร์เต็มมันก็เสกใครมาก็ได้แล้วก็พัดครับพัดใส่ใบเดียวก็โดนนะเลยจะเชื่อไอ้และพัดนี่หนักมากๆนะทำให้บอร์ดเสียไปประมาณนึงเลย แล้วก็เป็นวินโอเวอร์ครับ ฟิลูนิกเขามีเวชชุบด้วยก็ทำไมไม่เสริมเวชชุบนะเวชชุบน่าจะเก่งกว่าหรือเปล่า แล้วก็เป็นชีนิวครับ Runick Tip Flashing Fire Destruction Freezing Curse Slumber Smiting Storm Golden Droplet แล้วก็เป็น Dispel นะเอ็กต้าก็เป็นพวกเซต Runick ครับ 3-4 ใบนี้นะเป็น Runick แล้วก็เป็น Ice Barrier ครับก็น่าจะมีท่ามาตรฐานนะเพราะเขาใส่ตัวเทียบเป็น engine มาค่อนข้างครบครับถ้าโจทย์พวกนี้ขึ้นมาเงี้ยไอ้นี่คู่กับเวทครับมันก็จะไปต่อได้แบบท่าใหญ่ประมาณนึงเลย ที่เหลือไอ้พวกนี้นะก็มีเอลกับสปินนะเอาไว้ทำอะไรใคร2ดาว ชุบเด็กเนี่ย ไม่แน่ใจว่าจะเก่งหรือเปล่านะอาจจะเก่งก็ได้มั้งก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมสำหรับ deck Ice Barrier ผสม Runick นะก็น่าจะเป็นที่เขาแบบกำลังฮิตๆกันนั่นแหละก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ